จากการที่เราได้เรียนรู้มานะครับ เรื่องของการใช้สารเคมีนะครับ บางครั้งเนี่ยนะครับเรื่องของการผสมสารเคมีแล้วเนี่ยทำให้เกิดตะกอน นะฮะทำให้เกิดการตัวยาติดหัวพ่น ฉีดไปแล้วหัวพ่นพังท่อแตกนะครับ ซึ่งสาเหตุมันก็อาจจะเกิดเรื่องของขั้นตอนในการผสมสารเคมีนะครับ ว่าใส่สารเคมีเนี่ยซึ่งของแต่ละตัวเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเรื่องของการทำจับตัวเป็นก้อน หรือยาละลายไม่ดีนะจับตัวเป็นก้อน แต่อีกหนึ่งปัญหานะครับเรื่องของการ เกิดปัญหาตะกอนเนี่ยนะครับ หรือว่าเกิดเป็นลิ่มอะไรต่างๆ ที่ทำให้เกิดอุดตันหัวฉีดนะครับ นอกจากเรื่องของคุณภาพยาที่ละลายไม่ดีแล้วเนี่ยมันจะเกิดจากเรื่องของลำดับขั้นตอนในเรื่องของการผสมยานะครับ อยากจะถามอาจารย์หน่อยครับว่าการลำดับเรื่องของการผสมสารเคมีเนี่ยเนื่องจากว่าสารเคมีเนี่ยมันมีแบบหลายสูตรมาก มี สูตร SL SC WG WP หรือว่า EC เราควรจะลำดับขั้นตอนไงดีครับ เพื่อที่จะทำให้ไม่ให้เกิดสาเหตุเรื่องของการจับตัวเป็นลิ่มหรือตกตะกอนครับอาจารย์ครับ
ก็ ในเรื่องของการผสมสารนะครับ เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเกษตรกรปัจจุบันเนี่ยผสมสารกันนะครับ ไม่ว่าทั้งยาแมลงยาแมลงด้วยกันยาแมลงกับยาโรคยาแมลงกับฮอร์โมน หรือว่าพวกปุ๋ยน้ำอะไรเงี้ยนะครับ เรื่องการใช้สารเคมีลำดับการผสมเนี่ยเอาแบ่งกันง่าย ๆนะครับ ก็ เช่นนะครับ เราใช้ ถังน้ำเนี่ย10 ลิตร นะครับถังเล็กเนี่ยนะครับนะใส่น้ำไปแค่
ครับ
5 ลิตรก่อน นะครับน้ำเปล่านะครับ แล้วก็เราก็พื้นฐานอันดับแรกเลยนะครับ ใส่พวกยาผง หรือว่ายาที่เป็นเม็ดยาที่เป็นเกล็ดยาที่เป็นของแข็งว่างั้นเนี่ย
ยาเป็นของแข็งต้องใส่ก่อนเลยถ้ามี
ครับ ใส่ก่อนถ้ามีนะครับ ใส่ไปตัวเดียวก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่ามียาตัวของแข็งหลายตัวก็อาจจะเอาไว้ใส่ทีละตัว แต่เราเลือกมาก่อน
ครับ
ตัวที่เป็นแบบพวก WG WP อย่างเงี้ยครับ SP เนี่ยอาจจะใส่นะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็คนให้เข้ากันก่อน
ละลายก่อนเลย
นะครับ ละลายก่อนคนให้เข้ากัน แล้วว่าลำดับต่อมาที่เราจะใส่นะครับ ก็เป็นพวกสารพวกของเหลวที่จะใส่ลำดับ2นะครับ
ครับ
ของเหลวเนี่ยเราก็จะมาใส่พวกตัวอาจจะตัวอย่างนะครับ ก็จะมีพวก SC
ครับ
SL
SA
ME อย่างนี้นะครับ
โอเค คือ SC เนี่ยก็คือพวกสูตรครีม
ครับใช่ครับใช่
นะ SL ก็คือพวกใสๆอะฮะน้ำใสๆนะครับ
อ่า อ่า ครับขอบคุณครับ
ครับ
นะเราก็ใส่แล้วเราก็ใส่ทีละตัวนะครับเราก็คนให้เข้ากันนะครับ
คนให้เข้ากันครับ
แล้วก็ตัวลำดับที่เราจะใส่นะครับ ก็อีกรองสุดท้ายต้องบอกงี้ก็พวกกลุ่มน้ำมันพวก
คุณน้ำมัน
OD พวก EC
EC นะครับพวกไปใส่ลงน้ำแล้วเป็นสีขาวเลยพวกนี้นะครับ
นะครับ สีขาวเลยใช่ใช่ครับนะเราจะใส่เป็นลำดับรองสุดท้าย
ครับ
สุดท้ายเราจะใส่คือสารจับใบ
สารจับใบนั่นเป็นสุดท้ายเลยถ้าจำเป็นต้องใส่
ครับผม สุดท้ายเลย ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็จะมีคำถามว่าเอ้ยทำไมบางครั้งเขานิยมบอกใส่สารต้องใส่สารจับใบก่อน อันนี้สารจับใบเนี่ยเราใส่เป็นอันดับสุดท้าย ถ้าใส่ก่อนเนี่ยปกติมันจะเกิดฟองมันจะไม่มีประสิทธิภาพที่ดีนะครับ
ครับ
แต่ว่า ต้องแยกเป็นกรณีบางครั้งมีการใส่สารจับใบก่อนเพื่อปรับสภาพน้ำอันนั้นอาจจะใส่ได้
แต่นั้นเขาเรียกสารปรับสภาพน้ำไม่ใช่ยาตับใบ
ปรับน้ำเลย ใช่ถูกนะครับอันนี้อาจจะมีการเข้าใจหน่อย
นะครับอันนั้นใช่ ครับอาจจะเข้าใจผิดนะครับ
ครับผม
ก็สรุปง่ายๆนะครับถ้าเริ่มต้นแล้วเนี่ยถ้าไม่ใช่ว่าจำเป็นต้องใช้ยาทุกตัวบวกกันนะไม่ใช่นะแต่ถ้ามีมาให้เลือก3ตัวสมมุติว่าตัวแรกเป็นผงนะครับเป็นสูตรครีมและเป็นสูตรน้ำมันสมมติมี3ตัวนะต้องเป็นบวกเราต้องเอาผงก่อนแล้วพวกของแข็งนะครับ
ถูกของแข็ง
แล้วตามด้วยสูตรครีม
ของเหลว
นะครับของเหลวแล้วตามด้วยสูตรน้ำมันอันนี้คือหลักการง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการถ้าเรารู้หลักการแบบนี้ในการที่จะลำดับขั้นตอนในการผสมยาปัญหาที่จะเกิดเรื่องของการตกตะกอนหรือว่าเป็นลิ่มนะครับหรือว่าไปทำให้เกิดการหัวฉีดก็จะลดลง
น้ำมัน
ก็ฝากข้อคิดดีๆแบบนี้นะครับเทคนิคดีๆนี้ไว้ให้พวกเราด้วยนะครับแล้วพบกับสิ่งดีๆตอนต่อไปจากADAMAครับ